ถ้าใครสนใจมาเลยยายจะสอนให้ฟรี
อา คุณยายจะสอนให้ฟรีนะครับ
อ่า
โทรมาสอบถามนะ
อ่าสอนการเลี้ยงให้ฟรี
ครับผม
นี่คือมูลไส้เดือน
เนี่ยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ตอนนี้ก็คือเราเอาไป
นี่
ใส
อันนี้ยังไม่ได้ร่อนใส่พืชทุกๆอย่างได้ออกมาจากไม่มีสารเคมีนี่ยายเลี้ยงแบบเป็น
่ อ๋อ ครับ
เป็นพื้นที่เลยยายเลี้ยงแบบเป็นพื้นที่เพราะยายคนแก่แล้วยกกระมังเยอะๆไม่ได้
ครับ <chuckles> ครับผม <chuckles>
<laughs> ต้องเลี้ยงแบบนี้ เป็นรายได้พิเศษสำหรับคนแก่
ครับได้
ไม่มีงานทำหนักทำ
โดยเฉลี่ยรายได้เท่าไรครับคุณยายครับ
โอ้
วัดได้ไหม?
ตอนนี้ยายก็ทำทำไม่ทำไม่มากหรอกไม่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 ได้ฟาร์มใหญ่
ทำ ทำไม่มาก ครับผม
ก็ได้เดือนประมาณไม่ถึงสองเดือนประมาณสองหมื่น
ครับ โอ้โฮ เดือนละ สองหมื่น เลย
ใช่
รายได้ โอ้โฮครับ
ใช่
เลี้ยงไส้เดือนเดือนละ สองหมื่น ก็ถือว่าไม่น้อยนะคุณยายนะ
อ่าอ่า
ถ้าเรามีพื้นที่และมี อ่า แรงงานมากกว่านี้ที่ช่วยทำได้ก็ถือว่าได้เยอะขึ้นนะ
จ้าจ้าถ้าคนหนุ่มเขาจะทำมากกว่านี้เขาก็ได้เยอะใช่
ทำยากกว่านี้โอ้ รายได้ถือว่าเยอะเลยนะครับ
แต่นี่ เราต้องเอาไปให้ลูกชายขายที่กรุงเทพ
อ๋อก็คือให้ลูกชายเอาไปขายให้เพื่อนฝูงอยู่กรุงเทพ
เพราะว่า ใช่ใช่
การตลาดผ่าน
ผ่านลูกชายประมาณครึ่งเดือน
ลูกชายคือ ก็คือเราเอา ต้องเอาไส้เดือนลงไหม หรือว่าเอามาถมเลย
เอาเอาเอาออกก่อนต้องเก็บมูลไปร่อนก่อนอ่าสิบห้าวันเอาไปร่อนแล้วก็เอาตัวมาใส่ใหม่เราก็อนุบาลตัวเล็กไว้ด้วยแล้วก็แยก
เอาออกก่อน ไปร่อนก่อน อ๋อ อนุบาลตัวเล็ก
เราก็คัดตัวใหญ่ไปขายแล้วก็ตัวเล็กเก็บไว้เลี้ยงต่อ
อ๋อ ครับ โอ้โฮ นี่เพิ่งรู้เลยนะครับ เป็นไอเดียนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
มาพบกับผมนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ของคุณยายนะครับ วันนี้เราได้มาสำรวจหน้างานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็เลยมาเห็นการเลี้ยงไส้เดือนของคุณยายเนาะนะครับ ก็จะมาเก็บเป็นเกร็ดความรู้ให้พี่ๆนะครับ ได้เป็น อ่า ไอเดียนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ อ่ะ สวัส- สวัสดีครับ คุณยายครับ
อ่าสวัสดีจ้า
ครับ คุณยายแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่ายายยายชื่อมณีเทศสมคเน
ครับครับ
อ่า แล้วลูกชายเขาก็ติดต่อ
ครับผม
ต่อหนูมาทำโคกหนองนา
ครับ ติดต่อมาขุดโคกหนองนา
อ่าติดต่อมาโคกขุดโคกหนองนาท
ครับผม
ีนี้เขามาสนใจเห็นยายเลี้ยงไส้เดือนคอย
ใช่แล้วครับ
ก็ติดใจว่าต้นมะละกอต้นพริกต้นอะไรมันก็สวยสวยมากเพราะว่าเอามูลยายไม่เอาปุ๋ยใส่ยายเอาใส่มูลไส้เดือน
<chuckles> สวย สวยมากเลยครับผมสวยมากเลยครับ เนี่ยนะ ครับ มูลไส้เดือนที่เห็นนะครับ
อ่า
ในส่วนของข้างล่างตรงนี้นะครับครับ
จ้า จ้า ดูดูยายจะเอาให้ดูไส้เดือนที่ยายเลี้ยง
ครับผม ไส้เดือนที่ยายเลี้ยงนะครับ
อ่า
อ่า นี่นะครับ
นี่คือตัว
โอ้ เยอะเลยนะครับผม
นี่คือตัวนี่ยายเลี้ยงแบบเป็น
ครับ
เป็นพื้นที่เลยยายเลี้ยงแบบเป็นพื้นที่เพราะยายคนแก่แล้วยกกระมัง
อ๋อ ครับผม <chuckles>
เยอะๆไม่ได้
ครับผม <chuckles>
<laughs> ต้องเลี้ยงแบบนี้
อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้สายพันธุ์ เอ เอฟ
เอ เอฟ
จ้า
อืม ข้อดีคือยังไงครับยาย
อ่าที่ข้อดีของมูลใช่ไหม
ในส่วน ครับผม
โอ้ใส่พืชสวนงามแล้วก็เป็นอินทรีย์ปลอดสาร
อืม มัน มันมีกี่สายพันธุ์ครับตรงนี้
มีสามสายพันธุ์อีกสายพันธุ์อยู่ข้างนอกของไทเกอร์กับบูเวิร์มอยู่อยู่เลี้ยงอยู่ข้างนอก
สามสายพันธุ์ อ๋อ อ๋อ
เลี้ยงอยู่ข้างนอก
อันนี้คือขี้ออกมาก็จะเป็น
อันนี้ ขี้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ ครับ
ตรงไหน
เนี่ยนะครับ
นี่ตรงนี้อ่านี่คือการนี่คือขี้มันนี่นี่
อืม ครับ
เวลาเอามูลเราก็ต้องเอาอย่างนี้
ครับผม อ๋อ
นี่คือนี่คือมูลไส้เดือนนี่
เนี่ยนะครับดูกันชัดๆนะครับ ตอนนี้ก็คือเราเอาไป
นี่ นี่
ใส
อันนี้ยังไม่ได้ร่อนใส่พืชทุกๆอย่างได้ออกมาจากไม่มีสารเคมี
่ อ๋อ ไม่มีสารเคมี โอ้ ไม่น่าเลยว่าแถวนี้ของ
ใช่ อันนี้ที่อันนี้ที่ร่อน
ที่ของคุณยาย
สำหรับคนแก่
สวยงาม อ๋อ ที่ห้องสำหรับคนแก่นะครับ อันนี้คือเป็นที่
<laughs> ใช่ ที่ร่อนที่ร่อนมูล
อ๋อ เขาใส่กันยังไงครับคุณแม่ครับ
อันนี้ก็ต้องใส่แบบนี้
ประมาณเนาะอาใส่ดูลองทดลองดูครับ
ทดลอง
ทดลองดูนะครับ เครื่องร่อนอันนี้คือรีไซเคิลขึ้นมาเนาะ
ค่ะนี่อันนี้คิดเองไม่ได้เสียเงิน
อ๋อ โอ้ นี่ไงครับ โอ้ นี่ครับละเอียดมากเลยครับ
นี่คือมูลจ้า
อ๋อ ร่อนก็คือถ้าไส้เดือนอยู่ในนี้มันก็จะ
มันจะลงมาตรงโน้น
ไปลงตรงนู้น
จ้า
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้อ๋อก็คือแยกกันเลยเนาะ
อันนี้ที่เรา ใจอันนี้ประหยัดแรงงานเอ้ยประหยัดไฟประหยัดแรงงานเนาะ
ครับ ครับ ปกติเขาจะ
อ่าไปเขาจะใส่เครื่องไฟฟ้า
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ทำมอเตอร์
มอเตอร์แล้วก็ตักร่อนเยอะๆอ๋อ
อ่านี้สำหรับยายทำเล่นๆไปเรื่อยๆ <laughs> สำหรับคนแก่
ออกกำลังกายด้วยเนาะครับเนาะ
จะ
อ๋อ นี่นะครับ
เลี้ยงเป็นอ่าเป็นรายได้
ครับผม
เป็นรายได้พิเศษสำหรับคนแก่
ครับได้
ไม่มีงานทำหนักทำโอ้
โดยเฉลี่ยรายได้เท่าไหร่ครับคุณยายครับ วัดได้ไหม
ตอนนี้ยายก็ทำทำไม่ทำไม่มากหรอกไม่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 ได้ฟาร์มใหญ่
ทำ ทำไม่มาก ครับผม
ก็ได้เดือนประมาณไม่ถึงสองเดือนหนึ่งประมาณสองหมื่น
ครับ โอ้โฮ เดือนละ สองหมื่น เลย
ใช่
รายได้ โอ้โฮครับ
ใช่
เลี้ยงไส้เดือนเดือนละ สองหมื่น ก็ถือว่าไม่น้อยนะคุณยายนะ
อ่าอ่า
ถ้าเรามีพื้นที่และมี อ่า แรงงานมากกว่านี้ที่ช่วยทำได้ก็ถือว่าได้เยอะขึ้นนะ
จ้าจ้าถ้าคนหนุ่มเขาจะทำมากกว่านี้เขาก็ได้เยอะใช่
ทำยากกว่านี้โอ้ รายได้ถือว่าเยอะเลยนะครับ
แต่นี่ เราต้องเอาไปให้ลูกชายขายที่กรุงเทพ
อ๋อก็คือให้ลูกชายเอาไปขายให้เพื่อนฝูงอยู่กรุงเทพ
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่
การตลาดผ่าน
ผ่านลูกชายใช่
ลูกชายอ๋อนะครับ
ลูกชายให้เอาไปส่งเขา
แล้วถ้าแบบนี้ถ้ามีคนสนใจ อ่า ปุ๋ย อ่าขี้ไส้เดือนเนาะ
อ่า จ้าจากมูลไส้เดือน
ของคุณยายเนี่ยสามารถที่จะติดต่อ
อ่าเบอร์โทรยาย
อ่าเบอร์โทรยายครับ เบอร์โทรอะไรนะครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด ครับ
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สองสามสี่ห้าแปด
สองสามสี่ห้าแปด
ยายมณีเทศ
ยายมณีเทศนะครับ อยู่ อยู่ที่ไหนนะครับ ลืม
อยู่บ้านกอก
บ้านกอก อำ
อำเภอเขื่องใน
อำเภอเคืองใน
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเรานะครับอีสานบ้านเรา
อ่า จ้าบ้านกอกตำบลบ้านกอกนะคะ
อืม ครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจ
อ่ามูลจ้ามูลไส้เดือนก็มีแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาดู อ่ะมาดูใส่มือ อันนี้คือสต็อกไว้ยังไม่ได้
นี่นี่สต็อกไว้เผื่อเอาใช้เผื่อขาย
โอ้ เยอะเลยนะครับเนี่ย
นี่แต่ที่
โอ้ สวยมากเลยครับ
อ่าที่ร่อนใส่ไว้เผื่อ
นี่ครับ เป็น เป็นเม็ดๆกันเลยนะฮะที่
กับขายอ่าที่
ที่ออกจาก เอ่อ ไส้เดือนเนาะ
มูลไส้เดือนที่ร่อนเก็บไว้
ครับผม โอ้ อันนี้เขาขายกิโลกรัมยังไง
อันนี้ขายอยู่ที่ อ่า ที่บ้านนอกก็
บ้านนอกเราเนาะ
โลละสิบบาท
อ๋อ
ที่อยู่กรุงเทพเขาก็ขายยี่สิบนะลูก
อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางและสถานที่ต่างๆเนาะครับต้นทุนเนาะ
ขึ้นอยู่กับสถานที่ อ่าสถานที่ต่างๆค่ะต้นทุน
ถ้าขายกันแถวๆบ้านเราก็ราคากันเองนะครับอ๋อ
อ่าโลละสิบบาทใช่
ครับ อืม เนี่ยแหละครับ เลี้ยงยากไหมครับคุณแม่ไส้เดือน
ไม่ยากเลยเพราะว่าเอามูลใช่อ่า
อืม
ขั้นตอนเนาะขั้นตอนเราก็มีมีมูลวัว
ครับผม
วัวพันนมใช่
มูลวัววัววัวพันนม ถ้าวัว วัวแถวบ้านเราได้ไหม หรือต้องวัวพันนม
ไม่ได้ครับ ครับ เพราะว่าวัวบ้านเราวัวบ้านเรากินมีแกบ
ครับ อ๋อ
ไส้เดือนจะไม่อยู่ มันจะ
ใช่ไหม
เนอะหนะตัวมันมันไม่ มันจะวิ่งไปวิ่งมาไม่สะดวก
อ๋อ นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะครับว่าต้องเอาวัวนม
จ้า อ่าอ่าอ่า วัวนม
แล้ว แล้วแม่ได้วัว ขี้วัวนมนี่มาจาก
ก็แม่ก็สั่งมาจากกาฬสินธุ์มั่ง แถวขอนแก่นมั่งเขาก็เอามาส่งหรือไปเอา
อ๋อ เอามาส่ง
จ้ะคือ
อ๋อ ครับ
เราต้องแช่น้ำมันก่อน ถ้าใครสนใจมาเลยยายจะสอนให้ฟรี
อ่า คุณยายจะสอนให้ฟรีนะครับ
อ่า
โทรมาสอบถามนะ
อ่าสอนการเลี้ยงให้ฟรี
ครับผม ก็ขั้นตอนเบื้องต้นทำยังไงบ้างนะครับคุณแม่
อ่า อ่า เราเอาซื้อซื้อ
มูล
มูลมา
ครับผม
มูลวัวมา เราก็มาแช่
ครับ
แช่
อ่ะ เดี๋ยวไปดูถังนะครับคุณแม่นะ อ่ะ นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือเป็นโรงเรือนเล็กๆนะครับเนี่ยนะ
อ่า แช่แบบนั้น
อ๋อ นี่ไงครับ
แช่ แช่สองวันปล่อยน้ำ
ก็คือเขาเอามาให้เป็นกระสอบเลย
ใช่กระสอบเราก็มาเป็นกระเขาเอาเขาเอาขนมาขนส่งมาเป็นกระสอบ
ครับผม
ทีนี้เราก็เอามาแช่สองวันปล่อยน้ำทิ้งสองวันปล่อยน้ำทิ้ง
ครับ
วันที่ครั้งที่สามเอาเอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำเอามาให้กินเลย
ครับ อ๋อก็คือ
อ่ากินประมาณครึ่งเดือน
ก็คือเราเอา ต้องเอาไส้เดือนลงไหม หรือว่าเอามาถมเลย
เอาเอาเอาออกก่อนต้องเก็บมูลไปร่อนก่อนอ่าสิบห้าวันเอาไปร่อน
เอาออกก่อน ไปร่อนก่อน
แล้วก็เอาตัวมาใส่ใหม่ เราก็อนุบาลตัวเล็กไว้ด้วยแล้วก็แยก
อ๋อ อนุบาลตัวเล็ก
เราก็คัดตัวใหญ่ไปขาย แล้วก็ตัวเล็กเก็บไว้เลี้ยงต่อ
อ๋อ ครับ โอ้โห นี่เพิ่งรู้เลยนะครับ เป็นไอเดียนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ
จ้า
อ่า มีอะไรไหมครับที่ขั้นตอนอีกไหม ต้องให้
ไม่มีก็แค่นี้ก็แค่นี้งานเลี้ยงง่ายๆอ่าไม่ได้ใช้อะไรจ้ะจ้ะ
แค่นี้ประมาณนี้เราก็เริ่มเก็บผลิตผลของเรา แล้วการที่เราเลี้ยงแบบนี้เราต้องขังต้องกันแมลงกันอะไรหลายๆอย่างไหม
อ่าส่วนมากก็
ครับ
ส่วนมากก็มีนก
มีนก
มาจิกกินตามข้างบน จะมาเขี่ยเขี่ยก็ให้เขากินไป
อ๋อ
จะได้บุญมั่ง
<laughs> คุณแม่ก็ใจบุญด้วยนะครับ
<laughs> ดูมะละกอยายเอาใส่
ครับผมโอ้มะละกอครับเนี่ยเนี่ยนะครับผม
ใส่แบบเดียวเลยใส่
สวยมากเลยครับ
อ่า
อันนี้มะละกอพันธุ์อะไรครับคุณแม่ครับ
โอ้พันอะไรที่ไปซื้อตลาดมามากินก็เอามาปลูก้เฉยๆใช้ปุ๋ยไส้เดือน
โอ ยนี่สวยมากเลยครับคุณแม่ อันนี้ก็คือใช้ปุ๋ย ไส้เดือนบ้านละที่คุณยายเนาะโอ
อ่ายายก็ใส่เลย ต้นพริก้มันจะตายแล้วเพราะว่ามันแต่ปีกายนี่
ครับผม
อันนี้ก็ต้น
ครับ
ต้นผงชูรส อันนั้นก็ไผ่นั่นก็ไผ่เอ่อไผ่
อ๋อไผ่ ครับ อืม
ไผ่อะไรล่ะเขาเรียกอืมสารพัด
เนี่ยแหละครับครับ ก็มีพืชพันธุ์ผักสวนครัวมากมายเนาะนะครับ
อ่าผักสวนครัวเราปลูกกินเองเราปลูกกินเองไม่ได้ใช้ปุ๋ยมันเป็นปลอดสารพิษ
ใช่ครับเนี่ยแหละ ครับ ครับผม
อ่าเลยติดต่อลูกมาทำโคกหนองนาให้
อา เนี่ยแหละครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่
<laughs>
อ่า คุณพี่จะขุดเป็นโคกหนองนาโมเดลเนาะ
อ่าอ่าลูกชายอ่าลูกชายจะมาทำ
นะครับเป็นพื้นที่ยาวประมาณกี่ไร่นะครับเจ็ดเจ็ด ไร่กว่าใช่ไหมครับ
จ้ะประมาณเกือบแปดไร่นั่นแหละ
ประมาณ เปิด แปด ไร่เนาะนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นโคกหนองนา
ก็จะปลูกแบบนี้ลงไปพอทำเสร็จก็จะ
ครับ ก็จะมีพื้นที่เนาะ
นี่
เราจะขุดดินขึ้นมาทำโคก
จ้า
นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรของเราอาจจะเป็นขยาย
จ้า อ่า จ้าอาจจะมีเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา
ปลูกต้นมะละกอปลูกทุกอย่างตอนนี้กำลังหัดปลูกต้นทุเรียนอยู่นี่นะอ่ะ
ครับ ครับ เนี่ย มีมี มีไหม มีไหมครับ
มีมีมีนี่ทุเรียนมีแล้วสามต้นนะนะต้นที่สี่ยังไม่ลงเนี่ยคิดว่าจะรอดอยู่นะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ไหนครับ
เนี่ย
อ๋อ นี่ไงครับต้นทุเรียน
อ่ากำลังหัดปลูก <laughs> ลองผิดลองถูกก่อน
อา ต้องลองผิดลองถูกเนาะคุณแม่เนาะ ครับอืม นี่ไงครับ สองสามต้นเนาะนะครับ
ทุเรียนจะ จะนู่นต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งกำลังปลูก
อ๋อ ครับ ก็เดี๋ยวน่าจะหลังปีใหม่นะครับ จะได้มาเจอกันกับ
จ้ะ
งานขุดโคกหนองนาตรงนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่
อ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
พื้นที่เลี้ยงไส้เดือนของคุณแม่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปูเนาะ ทุกวันนี้ก็นิยมเลี้ยงปู
อ่าจ้ะ จ้ะ
เลี้ยงกบเลี้ยงไก่อะไรก็
อ่า อ่าตอนนี้ทำทำเลี้ยงไส้เดือนคอยก่อน
ครับ คอยก่อนพอ
เอามูลก่อน <laughs> จ้า
พอมีรายได้เนาะคุณแม่เนาะ <chuckles> ครับ
พอเสร็จเราก็จะเอาแต่มูลไส้เดือนของเรา
ครับผม ครับอ๋อ
ปลูกพืชผักสวนครัวที่เหลือกินก็ต้องขายอ่าจ้ะ
ครับผม ขายก็แบ่งปันด้วยเนาะ
อ่าแบ่งปัน
<chuckles> ครับ
แถวบ้าน
ครับ เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้เกี่ยวข้าวอยู่นะครับคุณแม่เนาะ
ใช่ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าว
นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็รอให้น้ำแห้งเนาะครับน่าจะได้มาเจอกันครับ
อ่า พอเจอพอเห็นโคกหนองนาแล้วจะให้ให้เพื่อนๆดูอีกที
<chuckles> ได้ครับเดี๋ยว
อ่าว่าทำโคกหนองนาเขาจะทำสวยให้เราขนาดไหน
เดี๋ยว ครับ ครับ
เราก็จะเอาไปตามฝันนะ <laughs> ฝันแม่กับลูก
<chuckles> โอเค ครับผม <chuckles>
<laughs> จ้า
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้เกร็ดความรู้มากมายเนาะ สำหรับ
อ่า
จากคุณแม่เนาะนะครับก็
จ้า อ่าใครสนใจอยากเลี้ยงก็มาหายายได้ยายจะยายจะสอนให้ฟรี
ใครสนใจ ได้ครับ <chuckles> ครับผม เนี่ยสอนให้ฟรีนะครับ
อ่า อ่า
ก็ติดถนนหมายเลข สองสาม เนาะ
จ้า
ครับ ครับเส้นไปย
ประมาณประมาณ
ยโสเนาะ ประมาณเนี้ยนะครับก็มาจากอุบล
อ่าจ้ายโสอุบลอ่ายโสเขื่องใน
ครับ อำ ยโสเขื่องในครับ อุบลนะครับอำเภอเขื่องในนะครับ
อ่า
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็
อ่าบ้านกอก
บ้านกอกนะครับ
จ้า
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอตัวนะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
อ่า
กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ขอตัวแล้วนะครับผม สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คร
สวัสดีค่ะ
ับผมครับสวัสดีครับ